สวัสดีครับกับท่านผู้ชมที่น่ารักของผมกับรายการ SCha TV ไม่ต้องบอกชื่อกูก็รู้ อันนี้
มันชื่อนัทอายา
ใช่ใช่เฮ้ย
อุ้ยดักสุดวันนายยิงทีดักดื่นเลยอะมา
เอา ดัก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  มาเกิดแล้วเหรอ ซื้ออะไรสไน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 
สนามแม่งกาก
คุยเล็ก เปิดพัดลมไม่ได้เหรอ พัดลมน้อยคันนี้พัดลมหน้าเงาเนี่ย
ห้าม เปิดดิ
ตอนนี้อยู่กับบอสคุง บอสคุงไม่ให้สตีฟแฟมิลี่นะจ๊ะ
ขี้เกียจให้ ขายของชำไหม
ชำละ
เปิด
เปิดละ
เอาเยี่ยมต้องเปิดก็ได้เครื่องไม่มาแล้ว
ถ้ารู้สึกว่าข้างหน้าจะมีอาวุธอะไรบางอย่างนะ
เปี่ยงอะไรอ่ะพวก
โอ้โหกูเห็นแล้วนั่นไง
เย้เราฆ่าไม่ได้โอ้ยอะไรอะไรอะไรวะ อะไรเบิดตรงนี้วะ
มีผู้ก่อการร้ายกี่คนวะเนี่ย6 ล้านกว่าคน
ยิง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 เราฆ่าได้แล้ว2
โอ้โห
คน yes เอาเยอะ
<laughs>
เลือดเหลือ21
ญี่ปุ่นหัวเข็ด สลบเลย
ฆ่าได้ 6เลย
มา เล่นมั่งก็เล่นมั่งถ่ายดีนะเว้ย
เราต้องให้ลำ
โอ้สวัสดีนะเราเอง
ผลถ่ายยังเหมาะกว่าเยอะเลยห้ามถ่ายเห็นหน้านะ
พอเห็นหน้าแล้วมันจะมาหาพวกเรา
เออ
มั้งนะ
เพราะว่าพวกเราดังห้ามเห็นหน้า
ทุยไม่ดังไอ้สัส เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขี้มูกดัง มันทำอะไร
เหม็นเหม็นอะไรมันเหม็นตูดอ่ะ เฮ้ยสนายก็เจ็บ
ถ่ายตรงๆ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 
เราไม่ได้เบกตาจะมันก็ติดดินเฮ้ยเรามาสปอยมันกันดีกว่าอะไรวะแกก็จะ
นัด จะลงคลิปเหรอ
ลง YouTube มีอยู่15คลิป
โหลดซีรีส์มาดองไว้ปะ
ทุย เอาลงเสร็จก็ลบคลิปออก
เอามือ
เอ๊ะ
ผู้ชนเขานี่มึงตายแล้วทำไง
โคตรดูหนังดูหนัง
นะฮะ
ไอ้ต้องย่อนะ ประตูทางขึ้น
พูดอะไรบ้างดิ
เขาพูดอยู่เนี่ย
ให้มันหลีเลยอ่ะพูดดังๆเลยอ้าวควายอีกตำรวจควาย
เอ้ย
<laughs> เดินมาแบบไม่เห็นตำรวจ
ดูดิ
เอ้ยเดินมาแบบไม่เห็นโจร
โอ้ ขอชักกระตุกสักทีก่อน ดูดิ
มันอยากอีกวะ เอ้ยอะ
เหลือคนเดียว
yes ดูมันดูมันดูมันดูอ้าว
ชนะแล้ว
จะบอกนะมันช่วยตัวประกันสำเร็จแล้ว
ไรเฟิล
ขณะนี้เราก็ชนะแล้วนะ
อุ้ยกูอย่าเล่นอย่าเล่นกู
สไนเหี่ยว
คะ
โอ้ยเยี่ยมกูขอเล่นอันนี้กูขอเล่น
ไม่ เมื่อกี้มึงเล่นแล้วตากูบ้าง
มึงเล่นกาก
ไม่กะกูเก่ง
ให้เหลือตัง
กูเก่งที่ปากกูเก่งที่ปาก
ค่าให้เหลือเพิ่ม เดินไปเลย เฮ้ยมันมาแล้วเห็นแผนที่ไหมเห็นแผนที่ไหม ควายควายเอาควายควายโอ้เปลืองตังเปล่าๆนะ เล่นไปทำไมกันไม่รู้
คลิกขวาไม่ค่อยจะได้เลย
ให้นัดหน้าใส่นัด
ต้องเล่นดีๆแล้วถึงจะ
หันหน้ากล้องใส่นัด
เดี๋ยวตัวนี้
เจอ เปิดเปิดหน้า
แต่ได้ข่าวเลย
ถ่าย พูดได้
ดูเก้าอี้
เฮ้ยพี่โบ๊ท
เล่นอะไร
เจ็บโอ๊ย
ปิดแก๊ส
ตายดีกว่า
เดี๋ยว
มือตาย
ปิดแล้ว
ปิดคอมเหมือนเราไปถ่ายที่อื่น
หนึ่งอะ
ปิดแก๊สแล้ว
ไม่เจ็บอ่ะ
แต่ยังไม่ได้ปิดถัง
หนึ่ง
เฮ้ยป้าไปเดินชมเมืองกัน
ผมมือทำไม
เมืองนอก นอกบ้าน
นี่ครับเริ่มจากสิ่งแรกที่เราควรจะชมนะครับ
เฮ้ย
รองเท้าแตะนั่นเองนะครับ วิ่งไปนู่น
เฮ้ย
เราก็จะ
มันแมวตำนาน
ไหนในตำนาน
ไม่มีหรอกตรงนี้
นะ
โอ้ย
อะไร
จำได้ว่าเมื่อก่อนอะที่เอามาแกล้งเนี้ย
จำได้ ชมบรรยากาศนะครับอุ้ยนี่ไงแมวในตำนาน
เฮ้ยสวัสดี
สวัสดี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 อี ตบหัวแมวถือดิ
มือถือ
ฉันชื่อว่ากาแฟ
กาแฟกินได้ไหม
กินได้
โอ้ยร้อนด้วย
ลองเลยด้วยเฮ้ยเฮ้ยลบดูอย่าลบดูมันน่ากลัวว่ะ
เรามาพบมันที่ป่าแล้วก็ที่กระท่อมครับ
เฮ้ยมันเจอของเล่นใหม่แล้วนะอ๋อ เจอของเล่นใหม่แล้วของเล่นใหม่เนี่ยของเล่น
ไหนวะ
เนี่ยลื่นสไลด์ลื่นไปให้
เอาอีเหี้ย
ลองทำดิ
ถือดิ
มาเดี๋ยวถ่ายให้
สไลด์
กูคือ
ไอ้นี้ค่ะคือการเล่น
แต่ว่าเอามา
สไลด์ลื่นนะคะ
ไม่ใช่ ไอ้สัสกู
หนึ่งสอง สามวู้
โอ้เฮือมาแล้วค่ะ
เอาไม่กล้าวะ
ไม่จับเลย เนี่ยจับ
โอ้นิ้วกูนิ้วกูนิ้วกู
นิ้วปูมันไม่มีนิ้วปูมีนิ้วปู
อ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยตกแล้วตก
นิ้วปูนะเจ๊
เจ๊แก้ว
นะจ๊ะ
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแมวตำนานหลับแล้วเฮ้ยโน้มันตายแล้วอะ
ฮะ มันตายแล้วเหรอ
ลืมตาโบเลย
ใครอ่ะ นะคะโดนแมวในตำนานกัดนะคะ
นี่ทำแบบนี้
เข้าใจตัว
มันไม่มีมันเป็นผู้หญิง
ก็แต่หีไง หี
แม่งฟินเลยดูมันเอาเล็บออกแล้วนะ
ฟิน ผมต้องการให้คนบัฟปี้ตูด
ไปตุดแมว
สุดยอด เราว่าสุดยอดปะไม่เอากัด
เอ้ยลืมบอกรายการนี้ทำเพื่อความสนุกไม่ได้เพื่อความเด่นดัง
รายการ
แมว
รายการชื่อสั้นมากเลยอะ
ติช้าไงสัส ติช้าทีวีเหี้ยรายการกูยาวกว่านี้สัส
นี่คือการลงแบบหนีภัย
อยากดูคนถ่ายไหมคะค่ะ
บอกต่อมึงถามเองตอบเองดิ
นี่คือวันไหนหนีภัยครับ
โอ้
โอ้ยเจ็บหลงเพื่อนกูเลยนะโอ้กระโดดเราลูก
ไปดูแมวน้อยสวัสดี บอส บอกให้
อะไร
เฮ้ยบอกอะไรอ่ะบอกโอ้ย
ภาษาใจยาวไม่รู้จักหรอก ต้องการอะไรกันได้เลยกันเนี่ย แมวตรงนี้มันชักกระตุกแล้ว
ต้องการกับหน้ากูต้องใช้ไปเถอะแล้วทีจะงูเรือนห้ามให้เห็นหน้า
มันเห็นด้วยทั้งนั้นกูขี้เกียจกลับไปเอาหน้ากาก มันต้องเสือกเลย ดุ่มพวก
เราจะไปทำการเอาของดีมา
ใส่รองเท้าแป๊บ แล้วก็ตามกันไป ไอ้บอสหาย ไอ้บอส บอสอะ
นู่นที่นัด
ไม่เห็นละ
อุ้ย แป๊บนึงนะคะ กำลังตามหาคุณแดงอยู่นะคะคุณแดงอยู่ในห้องน้ำนะคะ เพิ่งตกใจไปนะคะ
เสียงเยี่ยมเลยเหี้ย
เขาเป็นฮิปโปนะคะ คุณคงได้ยินนะคะคำว่าพ่องนะคะ พ่องแปลว่าอะไรคะ
แม่พ่อ
เขาคอดำมาก เอาคุณโบ๊ทเวทมากเลยค่ะ
บอสแบบเกมเมอร์
นะอันนี้คือขาเขานะครับ นี่ภาพหือนะคะ ดูไม่ได้
ผมจะมาอธิบายว่า
ไม่ได้
ประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้าง อากาศร้อนครับ ผมคือ
ผมบอกเหี้ย
ผมก็ไม่ปิดวะ
ก็ปิดแล้วเนี่ยอ๋อ ปิดดิ
สวัสดีค่ะ นี่คือชาวล็อก
อะไรเนี่ยเล่น
แล้วแต่ตามบายพี่น้อง
ดีอะนะ
ก็ เดี๋ยวมาจบรายการกันก่อนเลย เฮ้ยเดี๋ยว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาจบไปเท่านี้นะคะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์ ถ้าอยากดูผลงานใหม่ๆของผมก็กด <laughs> เอื้อใช่เหรอ กดซับนะฮะ ตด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 